ที่เป็นอายมากไกลค่ะ ขับรถกว่าสิหอดโอ้ย อ่าช่วงนี้ ขออนุญาตเฮ็ดตามฮีจีตามข้องละกันค่ะ
โอ้พี่ตุ้ย แต่คือมาเฮ็ดดีแท้ไอ้ เอาจังสีสาวว่างใหม่ว่างใหม่ยางมาจับมือสาวหมอลำนี่ไอ้มา เร็วๆเร็วๆจะเฮ็ดคือคนหยาดเมียเถอะ
โมเมนต์เราหยานเมียได้อายหมูเราหยานเมีย เอิดหมูเรามาผีมาผีแล้วว่ะ
เอิ้นมาจับมือสาวหมอลำกับว่ามาไอ้ไปก็ได้ อาลาลามาละวันยังไงเฮาแน่ขอบคุณหลายๆได้เด้อ
ขอบพระคุณค่ะ
โอ้ยเราให้แต่บ่มีหีตัวนี่ผู้มีหำบ่ให้เดียว เขาภาษาก็สิไปเฮ็ดหีสามสั่นพี่น้อง พลพลต้นแก้วสิไปเฮ็ดหีสามสั่นติดลิฟต์พร้อม ปีนขึ้นไว้บ่ต้องปีนให้มันยากกดลิฟต์ขึ้นไปเลย
หนูผู้แรกเด้อหนูขอเบิ่งหีไอ้พลพล
โอ้ยเบิ่งเนี้ยให้มันก็ได้ดีตัวไอ้พี่นุ่มน่ะเด้
อ่า สีใหญ่ก็ห้องหนูแหละแม่ สุดยอดอีหลี มีนมแล้วเหลือแต่หีบาดีไอว่า อาช่วงนี้ผลงานเพลงช้าๆหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาจะมายกอยองคู่ค่ะเห็นตามฮีจีตามกอง คันแต่ว่าคนนั้นมีใจให้เจ้าของน้ำจอบน้ำส่องทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีคิดไปเองข้างเดียว แค่เขายิ้มก็ส่งสายตาหวานหวานบ่โดนบ่นานก็หักเขา เก็บเอาไปเพื่อไปฝันพัฒนาเกินหัวใจ เป็นจังในละทีนี้เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของในนั่งห้องไห้น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกอาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วเอาสางก่อนหัวใจแหลกลานเป็นตำนานหักเอาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ได้ซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยว บ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟียว บอกเจ้าของคำเดียวว่าชื่อบ่ ว่าชื่อบ่ ว่าชื่อบ่หัวใจ อำเจ้าของคำเดียวว่าชื่อบ่ ขอบคุณพี่ชายด้วยละกันนะคะให้มาซาบ่ายขึ้น ไปเศร้าลาเด้อบีไซเด้อ เป็นจังได้ละพี่นี่เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดให้เจ้าของในนางของไทยน้ำตาไหลเพราะปานฟ้าหัว ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบ่อาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลานเป็นตำนานหักเอาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันสิเบื่อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟียว บอกเจ้าของคำเดียว ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบ่อาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลานเป็นตำนานหักเอาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันสิเพื่อเอาใจไปหามองแอบเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ
ผมยิ้มเสียเลยเว้ย
ใจมันบ่เฟียว
แต่ตัวยิ้มเสียเลยเว้ย
บอกเจ้าของคำเดียว ว่าชื่อบ่
เอา
ว่าชื่อบ่ ว่าชื่อบ่หัวใจ กับเจ้าของคำเดียว ว่าชื่อบ่
เอาไอ้พวกน้องมาดิ
สีเมื่อแล้วบ่จ้า เดินทางกลับมาด้วยกับสวัสดิภาพด้วยแล้วกันนะคะ
เออ แม่น
อ้าวดึงแขนไปแล้วเว้ย
ค่ะช่วงนี้ขออนุญาตให้ตามฮีตที่ตามข้องแล้วกันค่ะในรอบนี้
นี่ได้ผมเป็นคนจังซั่น
เออ
อีหลีคันซื่อเว้าตรง
เมื่อได้คนบ่เต้น เมียโมโหได้ เมื่อได้
ขออนุญาตไวออย่อคู่ค่ะผู้คนประสิทธิ์ประสาทวิชามาให้น้องเปียโนทัศนศรีนครนั่นก็คือคุณพ่อสายทองชัยโกฏแม่จอยชัยน้อยศรีนครแม่เดือดสุภาพรชัยโกฏแม่มาลำสุพีสุน้องฟังในวันนี้ฝากเป็นลูกเป็นหลานอีกพึ่งแล้วกันค่ะรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ
มันเป็นม่วนซื่นทำงานม่วน
ช่วงนี้ขออนุญาตให้ตามฮีตกี่ตามข้องค่ะให้ตามฮีตสิบสองข้องสิบสี่คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ลูกขอยกใส่เก้าเท่าใส่หัวไว้ตลอดเพิ่นว่าเรียนมีพอเพิ่นว่ากอมีครูขอรับใหม่คู่สักก่อนกันละกันค่ะ
ประสบการณ์พี่น้องบ่มีได้จังซี่มีแต่ผมผู้เดียวครับ
นาวสาธุสาเทวาเป็นเจ้า ผู้ข้าปากเขาว่าให้ไหลเวียนปันลม
เดี๋ยวผมพี่น้อง
ทั้งคาถานิยมคุณผู้ปกครองให้ลงมาสาทอมาซอยยามลำพร้อมคุณศีลคุณธรรมหน้าโคตรไต่แทน
ไป หมอ บ่เป็นหยังมันหยอกซื่อๆ ตาหยอก
เขาได้นี่ก็แม่นหมอ
หลานกันไอ้มาเด้อ
หน้าจะไหนมันมาเว้า
เฒ่าเจ้าหลวง
มาเด้อ
รู้แท้ว่าซั่นเนาะ
อยู่ในสวงโลกาให้ลงมาสาถวาย
ตีหยอกซื่อ
บ่แม่นสิเอาจริงดอก
อย่าสิได้ตกตาม
หมายความว่าครูนั่นน่ะนะเออมากวนดูแท้
ยามลำรอ
ๆเออไม่ใช่พี่น้องเจ้าของ
เต้นเบี้ยวเลยครับ
เออสิตีเห็น
โอ้
มันมากวนที่ตีเห็นซื่อ
ยละน
ครูผู้นั้นน่ะนะไว้มากวนดูนะ
อนนอนเออ
เจ้าผมนั่งนิ่งอยู่นะว่าโหอยู่ว่า มันเป็นเรื่องจริงอะนะมันเรื่องครูกันเล่นซื่อ
ขออนุญาตผู้มักสิ่งมักฮอนทั้งสองสามนาทีแล้วกันค่ะ
ยังสิไปเฮ็ดหยังไอเขาเจ้าเนาะแม่นบ่ล่ะ
เออเออ
ไอเขามีแต่พูดอันนี้
เมื่อกี้เมื่อกี้ มาเย็บเอาขวดเลยเมื่อกี้ เอายางไปหมด ขวดป้ามาคูมาจากไหนกูเนี่ยว่าเดี๋ยวเบิ้งคูมากันหน้าว่ะ
ฝันใส่ลำประยุกต์ใส่กันเด้อคนพี่นะ
ว่าเป็นหยังดอกพอ
ขอให้ดูฟอนซอยสาวมาลำว่าสิไม่ถึงรางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลสามตัวตรงสองตัวตรงๆเลยแล้วกันนะคะ
โอ้เป็นการถึงใจครับ ถึงใจ พ่อใจเนาะ พี่นายจังว่ากันไหมเอ้า
แม่นรวยอยู่แล้วก็ให้รวยกว่าเก่า
เอามาดีบ่เอา
ตีไปก็บ่เกิดประโยชน์หรอก
เขาเมาเนื้อเมาต่างคนต่างเมานะโอ้ขอบคุณครับ
แม่น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จังสิมาสร้างอิหยังปัญหาบ่เกิดประโยชน์ที่ได้แม่นบ่ทนาย
เออ
ผมผมผมยังผม
เอ้ามาแล้วเว้ย
ผมผมยังแต่เดียวก็ออกแล้ว
เอาว่าสิไปให้เทียบไปนักร้อง
แม่นว่านอคุณแม่นว่า
บ่ขึ้นมาร้องบ่ขึ้นมาเต้นนักเทื่อ
นอคุณนี่ทำบุญเมื่อนี้ฟ้ารวมทาง
เหรอ
บ่บ่ครบทีม
บุญคุณพระเป็นสัทธาสากันเมื่อบานด้านมาลองไก่ถึงทำน้องอย่ามีปีมีบานมีบานคุณครูบาอาจารย์เพียงสุดท้ายขึ้นมามากซอยนัวขอต่อสู้หวังแข่งสิ่งดีให้มาตีคุณตารัตนังแต่แก้วแก้วทั้งนั้นธรรมขันเป็นเหมือนและบัดเพื่อนเพียงสีนาสีนามาหน่อยซอยสู้ม่อนความรู้ตาเพียเรียนมาม่อนความรู้ตาเพียเรียนมาอย่าได้ค่าจากอันซอยเส้นเดือค่ะ
อ้าว เพื่อนพอดีว่าจะไทย ไทยเราไล่สด ตัดตัดเรื่องมาไทย ไทยมันคลิปเอา
มามาแล้ว มาแล้วเบิกขวัญมาเป็นแนวออกอุ่มสุ่มใหญ่มาละพันดอกไม้ม่วนใจแต่งไทยเยี่ยมเราใบแอกครบเครื่องปัญญังเยี่ยมเราใบแอกครบเครื่องปัญญังหอดเวลายำลำพร้อมทำเอาไว้หมอลำลองไก่เดือกทำนองขึ้นหน้ายองยอ
เก็บ โอ้ ย เดี๋ยวคู่กันได้
ยองยอยควันหลงได้ฟอนได้ฟอนยำดอกแมวลำ
ผมเรียนมาน้องลำแดง คู่บวง เนี่ย
ไปทุกคำให้มาซอยรักษาคาถามีได้อันปันมีปรุงขึ้นของพวกเพื่อนปากกาพี่เป็นแผ่นอยู่ในแดนเขตนี้
ตอนแรกอยู่มัน มันนอนปู โอ้ทีเดียวลูกหลานมันได้
เขตนี้มีขาผู้เดียว
ตอนแรกอยู่มันนอนปูไปประการนะ
แม่นสิเกี่ยวหันไว้ทางใดก็ให้ไว้ไปลมจังสมเป็นจาน
แม่น
ทางก่อนนั้นนี่ล่าบทบาทให้เด็ดขาดแท้ๆดีขึ้นเดินเขาข้าพเจ้าก็สิกล่าว
คู่คนสารกินเลย ขามอยู่บ่ขาม
อ่าใหญ่มาบ้านเฮาแล้วเป็น
วันหาทางคาถาอาถรรพ์สู่อันเรียนใด ในบทบรรณามาพันไปเลยในคนฟังสะอื้นย่อย่องว่าดีมามือนี้สู่ต่อคารม
เพราะว่าตอนนี้ครูภาษาอังกฤษนี่ เราไปสอบ
มามือนี้สู่ต่อคารมสมกับเป็น
ตอนนี้เป็นพนักงาน
อันนี้เพิ่ง
นี่
หมอ
ย้ายมา
ถ้า
สาดือทางกาย
ถ้าสอบได้ปุ๊บนี่มันจะว่างภาษาอังกฤษเลย
ย่อผู้ใดสิลำไปดังไม่ขอให้ผู้ขาได้สมดังดังไม้
ขนาดผมย้ายมาเพราะปีครับ
ขอกะใบพวกท่านคนฟังสิเฮ็ดยังทำยังก็ต้องมี
ย้ายมันย้าย การย้ายเมื่อกี้นี่
ได้อยู่แล้ว
ผู้เขาเศร้าเอาไว้ซาโนคุณพ่อรถหาเบิ่งบัดนี้ไปสิเกี่ยวกับอาเ
ย้ายได้ บ้านน้ำ คำน้ำแดง
ง่ายง่ายมาอยู่บ้านเฮา
อ
บ่ได้เที่ยวไกลประหยัด
กินเมาแล้วหาเรื่องคนเขาเอิ้นคนกินเหล้าบ่เป็น แม่นบ่
เกียรหาเรื่องเกียรหา
แม่นแม่นครับ
เกียรเต้นทั้งสี่ยังแม่นเนี่ย
แม่นครับ กินหาเรื่องหาเราเนี่ย นี่เขาเอิ้นคนกินเหล้าบ่เป็น
ในทีมงานอุบล Just Music Sound
เดี๋ยวกินไปโลด
ขอบคุณทีมงานพี่วรพลต้นแก้วแล้วกันค่ะ
แม่นบ่
เล่นมาเล่นมาเล่นมา
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวผมมาย่ำ
แม่นว่านอชายแม่นว่านอชายการลำนี้มีก่อนเป็นยังบ่แม่นได้แต่ร้องเพลงเล่นอย่างเดียวเรียนมาแล้วครบเครื่องปัญญาเรียนมาแล้วครบเครื่องปัญญาทันสมัยทันยุคเทคโนโลยีหันมาพี่ฟังก่อนแบบใหม่หันมาพี่ฟังก่อนแบบใหม่แล้วประยุกต์ก็ได้ลำสิ่งแห่งดีลำมือนี้แล้วแต่ศรัทธาลำมือนี้แล้วแต่ศรัทธา
เกตเกต เกต เกต เดี๋ยวเดี๋ยวจะว่ากันไปก่อน
สั่งว่าเห็นนำกำใดตามใจเจ้าคนฟังทางล่างตามใจเจ้าคนฟังทางล่างสาถ้าเป็นผู้จ้างเฮาต้องตื่นตัวพ่อแม่นมัวหาหลักก่อนเขากอบเอาน้ำสีมีบ่มีความรู้ผู้สอนนั้นจักไปกันแน่ผิดกฎหมายแท้ๆควรไปยินตองพวกพี่น้อง
อ้าว ไม่ยอมครับเรา
เราเห็นอาการเมื่อกี้แล้วก็เลย
เราฟังทางล่าง พวกพี่น้องเราฟังทางล่างแล้วไม่สมข้าจ้างสมเอิญว่ามอ
ไหวไหว บอกว่า เราการจะฟ้อง
โนเรียนพ่อหลายอย่างทำนองโนเรียนพ่อหลายอย่างทำนองสิอาจารย์ใส่ทองบอกเคยเสียปีคนเดียวนี้หูสูงเกินบาคนเดียวนี้หูสูงเกินบาซื้อมาล่ำเล่นเมาเต็นคอนเอวเตรียมมาแล้วนับว่าพ่อโตโซกระเทินเป็นหมอออกลำกิจจางผลงานสร้างปรับปรุง
ได้ตัว
วันนี้มือวันนี้วันนี้มือวัน
ขึ้นใหม่นับสมัยยุคนี้มีแผนสู้อัน
เออ กามาจัดการอย่างเดียวเลยวันนี้
สาวอยู่ไหนแล้ว
เยี่ยเนี่ย
เอ้า
สำคัญทุกสิ่งจริงนะ
เย็ด เพิ่นว่าผู้ภาษาอังกฤษว่างอยู่ว่าซั่น
สำคัญทุกสิ่งจริงนะสมกับงานศรัทธาเจ้าภาพของเราฟังลำอย่าไปอับเฉา
อยากได้อยู่ว่าซั่น
ฟังลำอย่าไปอับเฉาดื่มเบียร์กินเหล้าก็ไปสู่ราอย่าง
คนบ้านเฮาเพิ่นว่าอยากได้อยู่ เมื่อกี้นี่
ไอ้ภาษาอังกฤษมันกำลังจะสอบ
อื่นนั้นไม่ต้องถามหา อย่างอื่นนั้นไม่ต้องถามหาและประยุกต์เสมาหาไว้ด้วยกัน
กรณีพิเศษ ถ้าสอบติดก็คือว่าง
จากนั้นก็รีบมาของแค้นโนจะรับเป็นแฟนผมสำคัญฟังลำฟังแบบสร้างสรรค์ฟังลำฟังแบบสร้างสรรค์และประยุกต์โดยการมาเคียงคู่เป็นวงห้องมีไว้ลำก่อนแต่เก่าห้องมีไว้ลำก่อนแต่เก่าหามาสืบทอดไว้ของเก่าต่อเดิมควรจะเริ่มควรรักของแหนควรจะเริ่มควรรักของแหนมอสลัมเสียงแค้นกูแดนเมืองบานอีสานในภาคใดกะสร้างอีสาน
อ่าโทษ เที่ยว
เกี่ยว
ไตภาคใดกะสร้างเอกลักษณ์เป็นบ้านพ่อนอย่ารักษาศรัทธานั้นเพิ่นก่อทำบุญเพิ่นซื้อศีลถือธรรมถือตามของเขาถือของเจ้าผู้เคารพคือว่าถือของเจ้าผู้เคารพคือว่าศาสนายึดมั่นใจนั้นเที่ยงตรง
เอารอดโดนๆ ปีละเที่ยนะผมมา
ปกฟังไว้ความโกรธความหลงป้องฟังไว้ความโกรธความหลงใจประสบพาบุญเพื่อพ้นภัยภาย
เนาะครับ ดึกรถ เพราะว่าน้ำบ่ไหลเขาบ่ล้างให้
ตายไปแล้วเขาไปเปล่าๆเอายังไปบ่ได้ภัยแท้นางกา
พ่อว่าเป็นให้หมาเข้าไปซะอันขนเป็ดเต็ม ญาติแม่ครัวให้แล้วก็เลยไปกวาดไปล้างเก็บแก้วเก็บหยังสุดยอด
ทุกท่านอย่าไปคิดสับสน ทุกท่านอย่าไปคิดสับสนอย่าไปคิดกังวลมาผ่อนด้วยกัน ร่ำรวยนั้นไม่สำคัญ
แล้วก็กินยังบ่เป็นหยัง
ร่ำรวยนั้นไม่สำคัญมีสุขไปวันๆเท่านั้นเป็นพอ
ก็บ่ได้กินดูได้
อย่ารอจะอย่าทำมันเฉยอย่ารอจะอย่าทำมันเฉยอย่าไปคิดมันเลยในสิ่งไม่ดีมีเท่านั้นคนเฮาคุณแม่มีเท่านั้นคนเฮาคุณแม่แกมาแล้วกะเท่าความบอกบ่ดังฟังลำแล้วแนวใจมันคืนอายุยืนหอดลอยเด้อเจ้าตันตายสีนันฮอนซ่อนไว้สากอนจังมาถึง
มันบ่ทันนั่นนี่มันบ่เป็นบ่ทันเป็นวัตถุประสงค์คนที่เฮ็ดข้างหน้าครับ
ขอบพระคุณค่ะ ออนซ่อนผู้ฟอนซอย บออนซ่อนผู้ใดได้ไหมออนซ่อนสองสาวเนี่ย กางเกงไล่ก็กางเกงไล่สร้างบัดฟอนใส่ลำประยุกต์ อ่ะช่วงนี้มักผัวเขาสันตอนในรอบนี้แล้วกันค่ะ หามองมวนมองซึนในรอบนี้แล้วกันค่ะ
อย่าไปหักผัวเขาเลยมันสิยากเลย
สาวโสดสาวโสดอยู่นี่มีไหมคะ
ยกมือตลอด สาวโสดสาวโสด
วันไหน ที่ว่างๆแวะมาบ้างหน่อยเป็นไร ให้เห็นใจคนเหี่ยว พวงหวังหาดอกน้ำอายแอ บ่ขอหลายเดือนหนึ่งมาสองสามครั้งพ่อมีหวังได้หรือไป ถึงบ่เป็นเมียใหญ่ แต่ฉันมีตำแหน่งน้อยแอกับเมียอายแอแม่นดักกันแน่นอนน้อง ขอบพระคุณค่ะ โอ้ยเมียสีเมื่อแล้วบาดเดี๋ยวให้น้องเฉยทิพย์ทีลากันเมื่อเดียว ขอบพระคุณค่ะ
เปลี่ยนใหม่รับไม่ดีเลย รับบัตรไม่ดี
เห็นใจฉันบ้างว่างไหมสักวันขอเวลาให้ฉัน แวะมาเยี่ยมเยือนให้เป็นกำลังใจ อย่าตัดเยื่อใยไปลับแล้วไม่กลับมาหลบหน้าตาหรือพันยากักตัว หอทุนหัวจึงไม่ยอมพบหน้า ให้ฉันบางขอเพียงบางเวลาหนึ่งเดือนผ่านมาค้างสักคืนก็ยังดี
แม่นเพราะว่า น้ำมันลดลงกากายมันแหลกพร้อม
อ่า เดี๋ยวข่าวว่าว่าหมอลำเพชรลำเพลินไปเลยอันนี้แฟนครับเพชรลำเพลินนะ
แม่นบ่โอ้ย
เนี่ย
เป็นอย่างพี่มาป่ามาบอยเป็นอย่างพี่มาป่ามาบอยให้ละคอยจังไปสิวังอาทางไอไม่มาอยากของหน้าขอพ้นจากทุกข์แล้วแต่พาเจ้าอยู่
กับแจ้เพื่อนบอกว่ากันนะ บ้าน นี่ครับนี่ครับสมัครนี่ แล้วจากนี้ก็ไปเบิ่งหมอลำต่อเลยเนี่ย
เออแม่นบ่โอ้
ผู้เดียวแดนเศร้า
ยผมไปนำมันนี่จังหน่อย
รักพวกเขาไม่เศร้าแถมสะใจ จะทำอย่างไรเมื่อมันเอาไปแล้ว
มาเมื่อกี้นี่ไปแสดงอยู่ยังนี่ ตำบลทะเลยังนี่ล่ะ
แอบขโมยเขากินเหมือน
แม่นครับตำบลจะได้
แม่น
แมว
ตำบลกุมภาพี่
สิ้นวี่แววปลาย่างไม่มาค้างคืนเดือดเดือดฉันนอนสมเศร้า
เพราะว่าปีก็ไปหลายหม่อง
ป่านนี้เขาคงกอดเมียก็รู้
ตอนนี้มื้อนี้ ว่านี่บันเลื่อมมั้งว่าเนี่ย
รู้ดีว่าเราทำไม่ถูกแต่ความพันผูกนั้นมันยังฝังใจ
นั่งๆก่อนเนาะ
เจอเจอ มาบ่อยดีใจน้ำเน่มาบ่อยดีใจน้ำเน่ไอ้มาแม่พ่อทำเอิญอย่ามึนหน้าไหนนี่น้องผู้นี้ยังอยู่บ่ทันตายถึงไม่สิหลายหวีมองกันมา
แดนเซอร์
อุดหนุนกินได้ไหวเลยเว้ย
วันความไม่ว่าไหมพี่
สิเทียมหนักหลายบ่
ให้เป็นมีสิทธิ์มากเป็นไร ถึงเป็นน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหม
ไอ้น้อง
รักและพอใจอยากเรียกว่าเมียเหมือนกัน
ไอ้น้อง ไอ้น้อง
ความสัมพันธ์สองเราอยากกลัวให้ว่าชั่วรักผัวชาวบ้าน ทนอดกลั้นอยู่อย่างทรมานพวกประจานเมียน้อยก็ยังคอยเหตุผล หัวใจวันยามนอนมาเวหัวใจวันยามนอนมาเวอุกใจเดอุมาลามันบางที่นี่บางบ่นอใดแต่รอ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 ได้แต่รอ
ฮะ บอไปส่งบอก
รอเลี้ยงรอรอ
บอกยังตอนไหน
นอนรอพวกเขา
บอกบอย
มันแสนกลม
ไปส่งบอกบอยกับเมีย สำโรง โอ้ สำโรงปัดสำโรงนี่
เที่ยวพะโดรอแฟนลมซาคนหลายใจ
ครับผม มาที่มาใหม่อยู่ โอ้ยยังมาขัดหมูยังก็บอกบ้าเราเมื่อเป็น มาเอาลูกอีกสัปดาห์อย่างนี้บอกเอามันมาโอ้ยข่อยเบิดบอลแล้วมันว่า เออ
มาไอ้ที่ว่า
โอ้ยมันนอนอยู่นู่น
สองสาวหงทองแมน
เออ
ฟังแต่ซื้อก็เป็นตาเมาละเด้ออายเด้อ
แม่แม่ส่งสำโรงไอ้ตามผมอ่ะ
เมาแต่ซื้อแต่ว่าคนบ่ทันเมาเพราะในเงินก็เลยบ่ทันเมา ความรักเลือกของเมื่อตอนลมหนาวมองเห็นข้าวเมาสุดเลือกสีทอง อายเคยให้สัญญาจะมาเกี่ยวข้องกับน้องก่อนเดือนสิบสองเราต้องคอยจ้องมองทาง ให้เขาคงแค้นมีแฟนสุขสอง ทำการให้ลมมีคู่เคียงข้าง แต่น้องต้องยืนเดียวได้ทำไรมีแค่ต่อฟ้าอยากรู้จริงว่าเสียจังเป็นยัง บ่จำสัญญา ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณป้าป่าด้วยแล้วกันนะคะ
แต่แม่หนาวอีกอยู่บ่ ใจแล้วบ่เอาลุยเลยต่อรถ
สัญญาอยู่หน้าปีนั้น
ถ้าอาทิตย์เฮาสิไปกันเด้อ
สัญญาอยู่หน้าปีนั้นเขาคุยกันอยู่ข้างคนคอยไอ้สมานคำเหมือนจอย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 ลงคอยขึ้นนำพ่อใจดำในเฮาลูกสองแถวว่าไอ้ไก่ห่างบอกว่าไปหางานรับจ้างแต่แล้วสิอวยขึ้นน้องมายืนซบซอเกี่ยวพัดออรอไอ้กับลงเกี่ยวกับโค้งไอ้ก็ยังบ่พอลงจุยอยู่บนเออ
ใจ เยี่ยมเยี่ยม
ที่ไปหอดทำคนเรือก็เกี่ยวบาดเนื้อเจ็บจนมีน้ำตา
ใกล้จะเบิดเวลาแล้วบ่
เขาบอกว่าอายอยู่ในเมืองหลวงเมืองนาลอยหน้าลอยหน้าพอสาวเที่ยวมาทุกคืน
ใกล้เบิดเวลาแล้วบ่ ฮะ
อายคงลืมสีนอสัญญาข้าวดอกทิ้งคนรอเสือนกบเกี่ยวคอนอรออายพาใจกับเพื่อนกบเกี่ยวคอนอรออายพาใจกับเพื่อน
พ่อแล้วบ่
ถ้ามีคนอื่นช่วยส่งเข้ามาให้รู้ตัว
คือบ่คือบ่ยกคือบ่ยกคือบ่ยก บ่
อย่าตัวให้นางค่อยฝันจอ
ผมมาทีหลังคือว่า
อย่าตัวให้นางค่อยฝันจออย่าขอดอรออายทีทีไอ้บ่เข้าที่เที่ยวมานังทีอย่าหยอผู้เบาหายเกี่ยวเข้าไปน้ำตาไหลออกตาปล่อยปากหากกับผสมอย่างแหงลงไฟสีแสงอยู่ใส่นอ
จ้องอยู่เลย จ้องอยู่เลยเด้จ้องอยู่เลยเด้
เลื่อมห่วงเขาเด้อ เลี้ยวมองอาย
อ้าว ถ้าเป็นน่ะมันต้องเป็นตลอดนะเป็นไปเรื่อยๆยักสองสามสองสามสมัยก่อน บ่แม่นเป็นสมัยเดียวหยุดนะบ่แม่นเนาะแม่นบ่ไม่ต้องต่อเนื่อง
อาจารย์ดนตรีเฮา ถ้าเอาเมียแต่น้อยหลาย
เออ
บอกอย่างแล้วก็บ่ได้ยินดอกเขาบอกให้เขาเอิ้นมื้อนี้
ว่างไว้
บอกหยังไปแล้วก็บ่ได้ยินมื้อนี้
เออ เอาต่อไปนะมันดี
ขอเสียงสองสาวของท้องนั้นหน่อยได้ไหมคะ
เอาต่ออยู่ดอกเอาสนับสนุนอยู่คือเก่านะสนับสนุนคือเก่านะ
สายลมเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาตึงตึงหัวใจสาวหน้าคนเดิมบอกคิดถึงคนทักคนไกลลมพัดแหงสะเทือนไปหอดหัวใจคนเฒ่าบ่เคยบังไม้ลมแบบนี้เออมาสายลมลีลา
อันนี้บ่คิดสิเล่นอยู่แล้วนะ เอาบ่รถบังคับบ่เล่นเลย เอาสิ จะได้ไปหาฮอด เจ็ดสิบแปดสิบปีคือสิบ่เล่นได้บ่
สายยังน้อสายลมดี
บ่เล่นอยู่แล้วนะ เออ
กระแสลมพัดมาทีได้ที่ผลคอยวิว
สนับสนุนพี่น้องของอะนะเออไผลงก็ลงโลด
จำคำอายสัญญาใจให้ไว้ก่อนนะไปอยู่เมืองนานแล้วนะจึงบอกมาดังสัญญา
คนละสายนะ
ใจ
เออ บ่แม่นสายกับทางอาทิตย์เพิ่น
โทรหาอายเสียมาบังกันเถอะโทรหาอายเสียมาบังกันเถอะคนเอาเหลือเธอแค่เจ็บตัวแต่คนหูว่าเงาทำไอ้บอกแล้วก็กองเมืองเหลืองสิขอไกลเมืองไปอยู่หน้ากับน้องสายลมดอกยืนแจงใจว่าพอแล้วนะหัวเยี่ยมหล่อหน้าเลยโทรอายบ่เพื่อนเมื่อวันคืนน้องเดือนคำคอนซา
มามันก็พอกันได้อยู่ แต่ว่าทนายนะทนายทนายเนาะคนละฐานะแม่นบ่ล่ะ ผู้หนึงก็เป็นนายกแม่นบ่ทนายนำแม่นบ่ทนาย
ว่าไปขอหน้าอายอยู่หน้ายี่ปี
แม่น
ขี่มอเตอร์ไซค์สอนผู้สาวหน้าตาดีดีหยอกกั จูจีแล้วสะเทือนใจโทรหาอายโทรเท่าใดก็บ่ติดเห็นมือถือปิดน้องยังคิดวุ่นวายมีคนเขาบอกว่ามันคือรถคนอ่านใจบอกว่าอยากรับสายถ้ารู้ว่าไผโทรมา สัญญาฮักเขาคงหลงสัญญาฮักเขาคงหลงฟังเสียงร้องตึงตึงคนใจให้ไอ้มายืนยันไกลๆจากเมืองอะไรบ่นอน้องจะรอเพื่อผ่อนอายหรือไปก็ได้ยินจากปากอายยังฝากให้ลงสาได้จากคนในใจยังไอมัน จากคนของใหญ่ ยังอายมัน
ลงอะไรอีกมาเนี่ย มันบ่ติดต่อกันที่หรอ ได้ ได้อยู่มันบอก เออแม่นแม่นแม่น